ครับมา คุณลูกค้าเคยเห็นเครื่องรุ่นนี้ไหมรหัส ดี แปดห้าศูนย์ เนี่ย สภาพเนี่ยโอ้โหเครื่องรุ่นนี้น่าจะสามสิบปีแล้วนะผมมาอยู่เชียงกงนี่ตั้งแต่ผมมาอยู่ผมหนุ่มๆอ่ะอายุยี่สิบกว่าดูสภาพครับตัวนี้สวยมากๆนี่ เครื่องเดิมๆนะครับไม่แกะไม่เปิดอ่าแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษอีกวิศวกรออกแบบมาให้ จุน้ำมันได้เยอะๆ คุณลูกค้าสังเกตไหมเวลารถแมคโครรถขุดอะไรพวกเนี้ยเขาจะต้องอ่างใหญ่กว่าปกติเพราะว่าน้ำมันเยอะมันจะทน น้ำมันเครื่องมันจะไม่ร้อนนี่นี่กว่าจะโอ้โหกว่าจะเครื่องมีปัญหานะใช้ยี่สิบสามสิบปี สวยๆนะครับนี่เป็นรุ่นอ่างใหญ่อ่างน้ำมันเครื่องใหญ่อย่างเงี้ย อืมไปแล้วรอบรอบตัวนี้รอบจัดด้วยนะไปฟังเสียงเลย โอ้ ปกติรุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องมันดีมากมันก็เลยไม่ต้องเผาแต่ปกติอ่ะมันจะต้องเผาเนี่ยหัวฉีดใหญ่เนี่ยจะมีหัวเผา อ่าผมบอกเลยตัวนี้สุดยอดได้เครื่องจิ๊บจิ๊บเครื่องเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวเร่งให้ฟังแล้วรอบก็ดีด้วยนะ ยอดครับ โอ้ มันเครื่องก็ขึ้นดีนะดูดิเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ขึ้นดีครับ เอาท่อระบายมาดู อ่า ลมดันยังไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลมดันยังไม่มีสุดยอดครับ โอเคครับไม่หลวมไม่ไอ นี้เป็นใบพัดเป่าด้วยนะอ่ะผมดับแล้วนะ ดูครับแรงอัดแรงเหวี่ยงและเป็นระบบใบพัดเป่าด้วยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นระบบหัวเผาถ้าสตาร์ทชึ่งไม่ต้องเผานี่นะสุดยอดเลยครับซื้อได้เลยแจ๋วครับ